สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีฉัตรมงคลณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย วันนี้เวลา 10:35 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีฉัตรมงคลณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยโดยการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาโดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยทางพระทวารเทเวศรักษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการสมเด็จพระราชาคณะถวายศีลพระสงฆ์20 รูปถวายพระพรจบแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกระหว่างที่พระสงฆ์ไปรับพระราชทานฉันสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทพยดารักษานพปฎลมหาเศวตฉัตรสิริราชกกุฏภัณฑ์พราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนสมโภชนพปฎลมหาเศวตฉัตรสิริราชกกุฏภัณฑ์ พนักงานประโคมคล้องชัยสังแตรบันเดาะและดุริยางค์แล้วพราหมณ์เจิมนพปฎลมหาเศวตฉัตร โหนผูกผ้าสีชมพูส่งพระสุรายเครื่องราชกกุฏภัณฑ์และพระราชลัญจกรพระคุดผ้าทองคำประจำรัชกาลแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ พระราชพิธีฉัตรมงคลมีขึ้นในครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เมื่อพระองค์เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติบรมราชาภิเษกเมื่อเดือน 6 ขึ้น 15 ค่ำปีกุลพุทธศักราช 2393 ทรงมีพระราชดำริว่าวันบรมราชาภิเษกเป็นวันมหามงคลและตรงกับวันที่เจ้าพนักงานฝ่ายในสมโภชสังเวยเครื่องสิริราชราชูปโภคควรมีการสมโภชพระมหาเศวตฉัตรเพื่อเป็นสิริสวัสดิ์มงคลแก่ราชสมบัติจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชกุศลขึ้นพระราชทานชื่อพิธีนี้ว่าฉัตรมงคล ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันทรงประกอบพิธีขึ้นครองราชสมบัติบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณีในวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 ในพระราชพิธีครั้งนั้นโหรพราหมณ์ได้ทำพิธีบูชาพระฤกษ์ที่ศาลจตุโลกบาลทั้ง4ทิศไขรหัสธาราอันเจือด้วยน้ำปัญจมหานาทีในมัธยมประเทศคือน้ำที่นำมาจากแม่น้ำสำคัญตามคติพราหมณ์ในอินเดีย 5 แห่งได้แก่แม่น้ำคงคาแม่น้ำยมุนาแม่น้ำอจิรวดีแม่น้ำสรภูแม่น้ำมหิและน้ำเบญจสุดคงคาซึ่งเป็นน้ำที่ใช้ทำพิธีตักมาจากแม่น้ำสำคัญของพระราชอาณาจักรไทยคือน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักแม่น้ำเพชรบุรีแม่น้ำราชบุรีและน้ำจากแม่น้ำบางปะกง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสรงน้ำพระมูรธาภิเษกเสร็จแล้วจึงเสด็จขึ้นหอสุลาลัยส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์สำหรับบรมราชาภิเษกทรงฉลองพระองค์ไหมทองสลับไหมสีฟ้ากลัดกระดุมนพรัตน์ด้านหน้า7ดุมและกลัดกระดุมที่จีบหลังอีก2ดุมประกอบด้วยฉลองพระองค์ครุยริ้วทองพื้นสีเหลืองอ่อนทรงสวมสายสะพายนพรัตน์ราชวราภรณ์ประดับจักรีดาราทรงพระภูษาเขียนทองพื้นสีน้ำเงินทรงสนับเพลาสีเขียวรับพระองค์สายทองหัวเพชรทุงพระบาทแพรสีฟ้าฉลองพระบาทเข้มไหมทองสลับสีฟ้าเสด็จสู่พระที่นั่งไพศาลทักษิณทรงรับน้ำอภิเษกที่ได้เข้าพิธีแล้วจากที่ต่างๆจากโหรพราหมณ์ข้าราชการประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานวุฒิสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกรัฐสภาเพื่ออัญเชิญให้ทรงแผ่พระราชอาณาจักรปกครองปวงไพร่ฟ้าประชาชนทั้ง8ทิศ จากนั้นพระราชครูวามเทพมุนีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระมหาเศวตฉัตรเครื่องราชกกุธภัณฑ์เครื่องบรมราชาภรณ์เครื่องประดับพระอิสริยยศและเครื่องราชูปโภคพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาพระสงฆ์ทั่วประเทศย่ำระฆังพร้อมสวดถวายพระพรชัยมงคล เมื่อสิ้นสุดเสียงประโคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามแล้วทรงหลังทักษิโณทกทรงตั้งราชสัตยาธิฐานจะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจปกครองราชอาณาจักรด้วยทศพิธราชธรรมซึ่งตลอดระยะเวลา 60 ปีที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอุทิศพระองค์สนองพระราชปณิธานนี้อย่างแน่วแน่เพื่อประโยชน์สุขของประสบนิกรชาวไทยทั่วทุกพื้นที่ของประเทศอย่างแท้จริง อันหนึ่งวันที่ 5 พฤษภาคมนี้เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติประกอบการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณคติยราชประเพณีจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปิดปราสาทเทพพระเทพบิดรณวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังเพื่อให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนได้ถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช เวลา 13:15 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสุโขทัยพระราชทานพระราชโองการให้นายเทโคเทโอวันเดนเฮาส์เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทเพื่อกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่การนี้นางใบบราบราเช่พระยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประธมาภรณ์ช้างเผือกแก่เอกอัครราชทูตและเหรียญกาชาดสัมมนาคุณชั้นที่2แก่พระยาเอกอัครราชทูตในโอกาสดังกล่าวด้วยการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จออกด้วย จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ